นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สมเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 5 มกราคมพุทธศักราช 2568 ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น 7 ค่ำเดือนยี่ปีมะโรง วันนี้เป็นวันโกนเหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียว สีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อน สีอับโชคของวันนี้คือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม สีน้ำทะเล สีกรมท่า ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณและทิศใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียว หินสีเขียว เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสลาโสโบรสีสอเสือหอหีบรอจราวอ่างและหอนคู่ เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตบตักขอฐานธรรมโตทอมุตเท่าและนอนเนนเลขมงคลวันนี้เลข1เลข4และเลข8หมายเซตวันนี้ เจ้าคุณเทียบวัดโพสอนไว้ว่า เห็นคนมีคุณธรรม ความสามารถดีกว่าตน พึงเป็นเหมือนอย่างเขา เห็นคนที่ไม่ดีพึงตรวจสอบตักเตือนตนเอง อย่าเป็นอย่างเขา ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ